ถอดรหัส The World A Head 2025
New World Order.
นี่คือหน้าปกสำคัญของนิตยสาร The Economist The World A Head 2025 เรียกง่ายๆว่าเป็นการ spoil แผนการจากท่านลอร์ดที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าว่ามีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้บ้าง มามองภาพรวมกันก่อนครับ ถ้าเรามองหน้าปกนี้ดีๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นรูปหน้าคน มีทั้งตาสองข้างจมูกปากครบ คราวนี้เรามาลองขีดกลางแบ่งสองฝั่งดู ตาฝั่งซ้ายมีสัญลักษณ์ของนิวเคลียร์ ฝั่งนี้จะมีประธาน EU เออร์ซูลาฟอนเดอร์ไลน์และภาพของเซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครน อาจจะตีความได้ว่าทั้ง EU และยูเครนอาจจะเตรียมโดนนิวเคลียร์ในปีหน้านั่นเอง ตาฝั่งขวาเป็นดวงตาที่เราคุ้นเคยกันดี All Eye Seeing หรือดวงตาของอิลูมินาติ ฝั่งนี้จะมีภาพของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและปูติน และยังมีภาพนาฬิกาทรายตั้งอยู่ใกล้ๆด้วย ตรงนี้อาจจะตีความได้ว่าท่านลอร์ดได้ย้ายขั้วอำนาจของตัวเองมาไว้ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว นาฬิกาทรายด้านบนที่เต็มเปี่ยม แปลว่าเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ของ New World Order ครั้งถัดไปนั่นเอง ตรงกลางเป็นภาพประธานาธิบดีทรัมป์ที่อยู่ข้างขีปนาวุธ อาจจะแปลได้ว่าอเมริกายังมีผลประโยชน์จากการค้าอาวุธให้ทั้งสองฝั่ง หรือขีปนาวุธของอเมริกาลูกนี้จะเป็นชนวนที่ทำให้เกิด World War III ตามที่ไบเดนอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธของอเมริกาโจมตีรัสเซียได้ คราวนี้เราลองมาตีความภาพย่อยสำคัญสำคัญที่เหลืออยู่กันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง ภาพดาวเสาร์สื่อถึงเทพบาลแบบชัดเจน แปลว่าต้องมีการบูชายัญสังเวยชีวิตเพิ่มขึ้นในปีหน้าเพื่อความอุดมสมบูรณ์ และภาพดาวเสาร์ยังเคยปรากฏอยู่ในหน้าปกตำนานของ The Economist ที่เป็นภาพของนกฟินิกซ์ที่สื่อถึงการออกสกุลเงินใหม่นั่นเอง รูปดวงอาทิตย์ที่มีเปลวสุริยะ solar flare เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้ น่าจะยังคงเกิดขึ้นในปีหน้า เพื่อล้างสมองให้คนเชื่อว่า solar flare ที่ระเบิดออกมานี่แหละ ที่จะส่งผลให้ไฟดับ ระบบสื่อสารใช้ไม่ได้ ในขณะที่ฉากหลังอาจจะจัดการเรื่องเหล่านี้ด้วย EMP นั่นเอง ชอบคลิปแบบนี้ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครอยากรู้ว่า New World Order คืออะไร ในหนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับผม แล้วคุณจะมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อดูที่ description ด้านล่างได้เลยครับผม